คำเตือน นิยายเรื่องนี้เกิดขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียน บางตอนของเรื่องอาจจะมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม แนะนำสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ตัวละคร สถานที่เป็นเพียงการสมมุติขึ้นมาเท่านั้น เนื้อเรื่องมีการใช้คำหยาบ คำศัพท์วัยรุ่น หรือการพูดกำกวม ผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะลบหลู่ ดูหมิ่น หรือทำให้อาชีพหรือบุคคลใดเสื่อมเสีย และไม่ได้ต้องการที่จะชี้นำ ชักจูง ในเรื่องค่านิยมทางเพศแต่อย่างใด
กลางฟังโขง Come on bro ตอนที่ 19 เหมือนจะมีสาระ กลุ่มไลน์ Business for W K Win ทุกคนครับ พรุ่งนี้เจอกันนะครับ คาตุ้ย พวกมึงเตรียมของกันเรียบร้อยยังวะ อินเล ทางนี้เรียบร้อยแล้วครับ W1 มึงอะไอ้ตุ้ย ไปจัดเสื้อผ้าไป คาตุ้ย ทำอยู่ครับเมีย เฟล็กแอนเขื่อน กูไปไม่ได้กลับไม่ทันว่ะมึง <laughs> เคคณิน เฮ้ยไอ้เพื่อนทรพี เฟล็กแอนเขื่อน กูจะฟ้องพี่เขื่อน ริมโขงแบบป่าให้กับข้อความของพี่สะใภ้ที่ส่งกลับมา สองคนผัวเมียข้อหนีไปฮันนีมูนนอกโลกรอบที่100กันสองคน ตั้งแต่เมื่ออาทิตย์ก่อน ป่านนี้ยังไม่ยอมกลับมาเลย ทั้งที่รู้ว่าไอวินจะขอไอเตี้ยโหดกระโดดถีบไอวิวแต่งงาน คนอื่นเขาพร้อมไฟกันหมดแล้ว มีแค่ไอเฟรกกับไอพี่เขื่อนนี่แหละที่ไม่ได้เรื่อง เคคณิน เฮ้ย กูกลัวเหรอ คนไม่เอาเพื่อนเอาฝูง ไอ้วานถีบมันออกจากแก๊งเราไป เฟล็กแอนเขื่อน ไอสัตว์โขง คนกลางมาลากเมียมึงไปดิ เคคณิน ไอ้เหี้ยเฟล็ก W1 พี่สะใภ้กับน้องผัวตีกันกูก็จะไม่ยุ่ง ไอ้ตุ้ย เอาน้ำให้กูหน่อยหิว ปลาย EN ไอ้ข้างบนไปคุยไลน์ส่วนตัวไหมวะ เตี้ยมึงจะกลับหรือยัง ไอ้หานี่ว่าเขาแล้วเสือกทำเอง อะไรเหรอครับเฮีย ไอ้ปลายอะในไลน์กลุ่มอะริมโขงตอบคนกลางที่กำลังนั่งพับเสื้อผ้าสลับไปงานแต่งเพื่อนสนิทของเขา เขาตั้งใจว่าจะออกเดินทางช่วงบ่ายของวันนี้ จะได้มีเวลาพักผ่อนด้วย มึงพับเสร็จหรือยังวะ ใกล้แล้วครับเหลืออีก 2-3 ตัว เออ ดีละ คนพูดหันไปมองหน้าคนที่นั่งอยู่บนพื้น คนกลางเองก็มองเขาอยู่เช่นกัน ทั้งสองคนเลยยิ้มให้กันนิดหน่อย พอให้หัวใจได้กระชุ่มกระชวย อีกสักพักจะได้ออกเดินทางสักที อยากทานอะไรก่อนไหมกลางจะไลน์ไปสั่งให้ ก็ดีแต่มึงเลือกนะ กูคิดไม่ออก คนกลางพยักหน้ารับคำของเขา และหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาพิมพ์ยิกยัก คงจะบอกรายการอาหารให้กับคุณกรณ์ผู้จัดการร้านให้เตรียมให้ ริมโขงละสายตาจากอีกคน หันกลับมาสนใจข้อความจากกลุ่มไลน์ที่สร้างขึ้นมาเฉพาะกิจ ในการทำเซอร์ไพรส์งานแต่งของไอ้วินต่อ คนในกลุ่มแชทนี้มีเพื่อนในกลุ่มวิศวะของเขา รุ่นพี่ของไอ้วิน ไอ้วิว น้องสาวแฝด และบรรดาคู่ชีวิตของแต่ละคน รวมถึงตัวเขาเองที่ลากเอาคนกลางเข้ามาอยู่ในห้องแชทนี้ด้วย อิน เล ยังเลยครับ ช้าหน่อยนะ ปลาย EN ไปลาออกซะ คาตุ้ย กูว่ามึงไหมที่ต้องไปคุยส่วนตัวกับไอ้หาปลายอ่ะ W1 ทำมาว่ากูไอสัตว์นี่ ตุ้ยน้ำกูเร็วๆ จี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 ไอ้พวกหานี่มึงว่างกันนักหรือไงอะฮะ สั่นยิกยิกยิกยักจนไข่กูจะแตกแล้วไหมล่ะ ย่าอยู่ยี่ ควายจี้เขามีระบบปิดเสียงนะมึงไม่รู้เหรอ เควิน พี่จี ย่า มาให้ได้นะครับ อารินนี่ ที่บ้านกำลังออกเดินทางจ้า อารินนี่ส่งรูปภาพ ริมโขงกดดูรูปภาพที่น้องสาวแฝดคนเล็กของไอ้วินส่งมา เป็นภาพรถตู้ที่บรรจุกระเป๋า และของอีกเยอะแยะมากมาย มีสมาชิกในครอบครัวของไอ้วินร่วมอยู่ในเฟรมด้วย ทุกคนยิ้มให้กล้องกันอย่างพร้อมเพรียง ดูอะไรเหรอครับ กลางดูด้วยสิ คนที่นั่งพับผ้าอยู่บนพื้น ลุกขึ้นมานั่งบนโซฟาข้างเขา มือยาวโอบไปด้านหลัง พร้อมกับวางคางเกยไหล่กันเอาไว้ ริมโขงเหลือบสายตาไปมองคนรักเด็กกว่า เขาขยับตัวนิดหน่อย เพื่อเอนตัวพิงอีกคน คุยกันยาวเลยนะครับ เออ ตื่นเต้นแหละ <laughs> นานๆทีจะได้เจอกันที กลางก็ตื่นเต้น คนกลางเอียงหน้ามาหอมแก้มกัน กลัวทำตัวไม่ถูกต่อหน้าเพื่อนเฮีย เฮ้ย มึงก็เวอร์เกิน ไอ้วานไอ้ตุ้ยก็รู้จักกันปะ ริมโขงหัวเราะหึในลำคอด้วยความหมั่นไส้ เขาใช้หัวโขกกับหัวอีกคนเบาๆไปด้วย หรือว่ามึงจะไม่ต้องไปดี ไม่เอาอะอย่ามาทำกันแบบนี้สิเฮีย คนกลางทำเสียงงองแงงในตอนที่ฟังเขาพูดจบ เจ้าตัวยกแขนโอบกระชับตัวเขาแน่น แล้วซุกหน้าเข้ากับซอกคอในตอนที่พูดไปด้วย ถ้าไม่ให้กลางไป เฮียก็ไม่ต้องไปด้วยเหมือนกัน แต่งานเพื่อนกูไม่ล่ะนั่น ก็เฮียไม่ให้กลางไปด้วย เอ้ย ตีอีกแล้วอ่ะ ด้วยความหมั่นไส้ในความปัญญาอ่อนของสามีเด็ก ริมโขงเลยทุบหัวอีกคนไปหนึ่งที คนโดนเขาทุบหัวก็ร้องโอดโอยโวยวาย ซ้ำยังกระชับกอดแน่นจนตัวริมโขงเกยไปนั่งอยู่บนตักมันอีก ไม่หนักหรือไงวะนั่น ไม่ครับเฮียตัวเบาจะตายจะตายนี่ไม่ใช่กูตัวเบาหรอกนะมึงนั่นแหละที่จะตายเพราะกูนั่งทับมึงอะเขาว่าอย่างไม่จริงจังนัก แต่ก็ไม่ได้พยายามจะลุกออก คนกลางกำลังวุ่นวายอยู่กับแผ่นหลังของริมโขง อีกคนเอาหัวมุดเข้ามาในเสื้อยืดที่เขาใส่อยู่เหมือนที่ชอบทำบ่อยๆ ใช้จมูกไล้ไปตามกระดูกสันหลังพาให้เสียววูบในช่องท้อง ริมโขงขยับตัวแอนเพื่อหลบสัมผัส แต่ก็โดนมือแข็งแรงของคนกลางรั้งตัวเอาไว้ เอ้ยไอ้กลางเฮ้ยอย่าเล่นเสื้อกูยืดหมดแล้วเนี่ย ไม่ได้เล่นนะครับกลางเอาจริง กูไม่เอาปล่อยเดี๋ยวขับรถทางไกล เขาดิ้นตัวไปมาเพื่อหนีเด็กหื่น มันใช่เวลามาหื่นไหมไอเด็กเวน เรียกที่รักก่อนสิแล้วกลางจะปล่อย ไม่ งั้นก็เอาจริงๆเลยคอยดู คนพูดไม่ได้พูดเปล่า มือข้างหนึ่งกระชับล็อกเอวแน่น อีกข้างยกขึ้นลูบไล้หน้าอกผ่าเสื้อด้านหน้าที่เรียบตึง เพราะเสื้อด้านหลังถูกเด็กเวรมันมุดจนออกจนกว้าง จะเรียกไหมหืม ไม่เอาเฮ้ยปล่อยกูไอ้คนกลางเอ้ยเอ้ยเฮ้ยอย่ากัดไอ้กลาง อร่อย ไอ้บ้าเอ้ยเอามือมึงออกไปเลยเขาโวยวายไม่หยุด เพราะทั้งมือทั้งปากอีกคนวุ่นวายไปหมดรุ่มร่ามอยู่กับเนื้อตัวถ้ายังมีการบี้ยอดอกเขาอีกริมโขงหงุดหงิดไปเสียวไปจนงงกับชีวิต ไม่รู้ว่าเขาควรจะครางหรือด่าเด็กมันก่อนดี ไอ้กลาง เสียวเยอะเหรอครางดังจังอ่ะเสียวหน้ามึงสิกูจะด่า มึง ตั้งใจตะตะวาใส่อีกคนเสียงดังจริงๆนะ ไม่ได้อยากคลางเสียงดังแต่ว่ามันเป็นจังหวะที่โดนคนกลางกัดลงมาพอดี ปล่อยก่อนไม่เล่นนะ เรียกกลางที่รักก่อนสิครับ ที่รักปล่อยกูได้แล้ว เฮ้ยเขินจังเลย ไอ้กลาง ริมโขงตะโกนเสียงดังลั่นห้อง ดูเด็กที่บอกจะปล่อยเขาแต่ก็ยังมาจูบหลังกันเสียงดังอีก มึงต้องโดนละ แล้วพอคนกลางยอมปล่อย ริมโขงก็ลุกขึ้นและหมุนตัวไปตบหัวสามีเด็กของตัวเองหลายที ชอบใช้ความรุนแรงในครอบครัวนะริมโขง มึงอยากกวนตีนกูก่อนไหมล่ะฮะ เขายกมือข้างหนึ่งเท้าสะเอว อีกข้างชี้หน้าคนเด็กกว่าที่นั่งกุมหัวตัวเองน้ำตาคลอเบ้าอยู่ ริมโขงบอกเลยว่าเมื่อกี้เขาฟาดไม่ออมมือด้วย โมโหปนสยิวไงห้ามตัวเองไม่อยู่ ไปไปอาบน้ำเลยมึงเดี๋ยวจะได้เดินทางแล้ว อาบด้วยกันไม่ล่ะประหยัดเวลานะครับ ยังนะยังไม่เข็ดอีกริมโขงใช้นิ้วชี้ดันหน้าผากอีกคนจนหน้าหงาย คนกลางหัวเราะชอบใจในท่าทางของเขาใหญ่ ไม่รู้ว่ามันเป็นบ้าเป็นบออะไรหรือเปล่า ลุก จ้าเมีย จุ๊บจุ๊บูจุ๊บูเอ้ย ไอ้กลาง ไปแล้วครับ เด็กกวนประสาทมันรีบวิ่งหนี หลังจากที่ขโมยจุ๊บปากเข้าไปหนึ่งที ริมโขงถึงกับเซถอยหลังจนเกือบล้ม เพราะว่าไม่ทันได้ตั้งตัว เฮ้ยประสาทจะแดก คนเหนื่อยใจกับสามีเด็กบ่นออกมาด้วยความเบื่อหน่าย ก็จะทิ้งตัวลงนั่งบนโซฟาตรงที่เดิม เขาหยิบเอาโทรศัพท์มาเปิดเข้าไลน์กลุ่มอีกครั้ง ไม่รู้ว่าป่านนี้พวกนั้นคุยกันไปถึงไหนต่อไหนแล้ว อินเล การอย่าลืมของที่พี่บอกด้วยนะ การ Another World ครับพี่เล การเก็บไว้ในรถแล้ว ข้อความล่าสุดที่ริมโขงเปิดมาเจอ เป็นของสองศรีภรรยาตัวเล็กตัวน้อย คนหนึ่งเมียไอ้ปลายคนเงียบประจำแก๊ง อีกคนหนึ่งเป็นเมียของรุ่นน้องในที่ทำงานของไอ้วิว ริมโขงยังไม่เคยเจอน้องการ แต่เขาเคยเจอกับทะเล เมียไอ้ปลายแล้ว น้องเป็นคนน่ารักมาก ตลกและเข้ากับคนง่าย คงเป็นนิสัยคนทำงานบริการนั่นแหละ ปลาย EN มึงออกเดินทางกันแล้วเหรอวะไอ้ละติ กิรติ ออกมาตั้งแต่7 โมงแล้วครับ ฮัลโหล W1 นี่มึงเล่นโทรศัพท์ตอนขับรถเหรอวะเนี่ย การ Another World เปล่าครับ ทานข้าวกันอยู่ กาตุ้ย ขอโทษทีน้องการ เมียพี่มันโง่ W1 งั้นมันก็โง่กว่าไอ้ตุ้ยก็แล้วกัน โง่ทั้งคู่มึงละไอ้ห่าเอ้ย คนรักเพื่อนมากด่าไปอ่านข้อความไปด้วย คาตุ้ย ยังไงพูดให้ดีๆนะ ไม่งั้นมึงไม่ได้เดินแน่ เฟรกแอนเขื่อน นี่มึงจะอุ้มมาเหรอไอ้ตุ้ย คาตุ้ย อ้วนซะขนาดนั้นใครจะอุ้มไหววะนั่น W1 ไอ้ห่าตุ้ยเอ้ยใครอ้วนอ่ะ จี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  เอาแล้วจ้า เอาแล้วผัวเมียตีกันแล้วจ้า เคชาเนน ที่รักผมคิดถึงคุณ ย่าอยู่ยี่ ใครวะนั่น เฮ้ย เชี่ย ริมโขงถึงกับสะดุ้งตกใจ เมื่อข้อความจากไอ้คนที่อาบน้ำอยู่เด้งขึ้นมา เขาถึงกับลุกขึ้นเดินไปประชิดประตูห้องน้ำไอ้เหี้ยกลางมึงเล่นอะไรวะเนี่ย และตะโกนด่าคนที่อยู่ด้านใน เปล่านี่ครับเฮีย เฟรกแอนเขื่อน ผัวเด็กอายุ18ของไอ้โขงอ่ะพี่ย่า จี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 หนัวมึงแน่มากไอ้เด็ก18เล่นอะไรไม่รู้เรื่องนะมึงอ่ะ ก็เขาคิดถึงตาเองอ่ะ อยากจะโมโหแต่ก็ดันยิ้มออกมาเฉยเลย ในตอนที่เด็กข้างในห้องน้ำมาตะโกนตอบกลับด้วยเสียงขึ้นจมูกคล้ายปัญญาอ่อน ก่อนเจ้าตัวจะร้องเพลงคิดถึงฉันไม่เวลาที่เธอเสียงดังลั่นห้องน้ำริมโขงเลยทำได้แค่ส่ายหัวหน่ายใจ ไม่ไหวจะด่าต่อ ย่าอยู่ยี่ น้องโขง ขอเคล็ดลับจับผัวเด็กให้เจ๊บ้างดี เคคณิน คือผมไม่ได้จีบมันนะพี่ เคชาเนน กลางจับเฮียเองครับ กาตุ้ย เอ้ยลำใหญ่เว้ย W1 เฮ้ย แยกวงแยกวงแยกย้ายแยกย้าย เฮ้ย เฟล็กแอนเขื่อน พี่นับถือมึงเลยคนกลาง ข้าน้อยขอคารวะ จี้จีจี้จี้จีเฮ้ย กูจะเอาแบบเนี้ย ย่าอยู่ยี่ มีผัวเด็กอะนะอีจี ไอ้กลาง อาบน้ำเดี๋ยวนี้ จ้า กว่าเสียงน้ำจากฝักบัวจะเปิดให้ได้ยิน ริมโขงก็ถือกับเหน็ดเหนื่อยอยากจะเข้าไปจับหัวคนกลางโขงกำแพงห้องน้ำเสียเหลือเกิน ในคนที่บอกว่าจะทำตัวไม่ถูกกับเพื่อนเขาวะ เห็นแต่เด็กหน้าด้านที่พิมพ์คำหวานในไลน์กลุ่มให้ชาวบ้านเขาแซว 13:25 นาที กว่าจะพากันออกจากห้องมาได้ ก็วุ่นวายมายันเที่ยง ริมโขงกับคนกลาง แวะไปดูเด็กติ๊ก ที่แม่เขาให้ย้ายไปอยู่บ้านอีกหลังแถวตลาด จริงๆมันก็เป็นแค่บ้านเก่าของไอ้เฟรกที่พ่อแม่มันยกให้ก่อนจะย้ายไปอยู่อีกต่างจังหวัด ส่วนเจ้าของบ้าน เขาก็ย้ายรกรากไปอยู่ที่กรุงเทพกับพี่ชายริมโขงแล้ว บ้านหลังนี้ก็เลยว่างมานาน ที่บ้านของริมโขง เห็นว่ามันน่าจะสะดวกกับติ๊กและครอบครัวมากกว่าอยู่บ้านเช่าหลังเก่า ที่เด็กสาวเคยอยู่ เลยให้คนมาทำความสะอาด และช่วยขนย้ายข้าวของให้ตั้งแต่เมื่อ2 วันก่อน เฮียอยากได้ลูกสาวหรือลูกชายครับ คนกลางที่นั่งอยู่เบาะข้างคนขับเอ่ยถามขึ้น ริมโขงเลยเหลือบสายตาไปมองอีกคนเพียงเล็กน้อย แล้วกลับมาสนใจถนนด้านหน้าต่อ มึงอะแหละ อะไรก็ได้ครับถ้าเป็นลูกของเรา ก็เหมือนกันนั่นแหละ เขาตอบเพราะกับยกยิ้มมุมปาก ดีใจที่อีกคนเข้าใจกันในเรื่องนี้ เรื่องราวเข้าใจผิดใหญ่โตเมื่อหลายวันก่อนนั้นทำเอาริมโขงเสียพลังงานไปเยอะมาก เรียกได้ว่าข้ามวันข้ามคืนกันเลยทีเดียว ไอเด็กโขงนี่ไม่รู้ไปเอาแรงมาจากไหนเยอะแยะ สงสัยในจุ๊บจุ๊บจะใส่ยาขยันมาด้วย ไม่ใช่ขยันทำงานนะ ขยันเอากูนี่แหละไอ้บ้าเอ้ย ตอนนี้ริมโขงกับคนกลาง เดินทางออกนอกจังหวัดแล้ว เวลาบ่ายแก่ๆ แต่เริ่มร่มลมเริ่มแรง สองข้างทางที่รถวิ่งผ่านสวนมากจะเป็นป่าไม้ จะมีเพียงช่วงสั้นๆที่เป็นบ้านเรือน สองหนุ่มคู่รักต่างวัย นั่งคุยกันไปเรื่อยเปื่อย ส่วนมากก็เรื่องของคู่แต่งงาน คนกลางขอให้ริมโขงเล่าเรื่องสมัยที่วินกับวิวเริ่มรู้จักกัน เขาก็เล่าตั้งแต่ตอนที่ไอ้วินตัวเล็ก ไปกระทืบคนเพื่อช่วยแฟนมัน พี่วิวโคตรเท่เลยอะเฮีย เออ เรื่องโหดนี่มันสุดในรุ่นแล้ว แล้วพี่เขาเป็น เกย์ครับ ริมโขงส่ายหน้าให้เป็นคำตอบ ก็จะพูดเกี่ยวกับตัวเขาเองขึ้นมาบ้าง กูก็ไม่ได้เป็นนะ กลางรู้ คนกลางตอบรับเสียงเบา คล้ายกับมีความรู้สึกผิดในใจ เฮียเสียใจไหมครับ เรื่อง ที่เราคบกันน่ะ ถามช้าไปไหมวะ นี่มันก็นานแล้วนะริมโขงยื่นมือมาดันหัวเด็กเสียงอ่อย เรื่องนั้นเขาเลิกคิดไปนานแล้ว กูไม่ได้เสียใจ แค่งงในตอนแรกๆ คือมึงก็รู้ว่ากูไม่เคยคบใคร แล้วอยู่ๆวันหนึ่งก็มาตัวเท่าควายเลย ควายที่ไหนจะหล่อขนาดนี้ มันอกมั่นใจมากเลยนะมึงอ่ะ คนกลางหัวเราะชอบใจในคำแขวะของเขา อีกคนจับเอามือริมโขงข้างที่ดันหัวตัวเองมาวางไว้บนหน้าขา แล้วใช้นิ้วเรียวไล้เล่นไปมา ขอบคุณนะครับเฮียโขง อะไรอะฮะ อะไร ขอบคุณที่ยอมให้กลางเข้าไปในโลกของเฮีย คนพูดแทรกนิ้วมือเข้ามาตรงร่องนิ้วมือของเขา ประสานมือกันและกันจนแน่น ริมโขงรู้สึกหัวใจอุ่นวาบกับคำขอบคุณของอีกคน จนเผยรอยยิ้มกว้าง กลางจะดูแลครอบครัวของเราให้ดีที่สุด เลิกงอแงก่อนเถอะมึงอะ รอให้ลูกเกิดก่อนครับ กลางจะไม่งอแง คอยดู เชื่อตายล่ะ คนกลางยกมือของเราให้จับกันอยู่ ขึ้นมาจูบซ้ำๆหลายครั้ง คำบ่นของริมโขงอีกคนก็คงรู้ว่าเขาไม่ได้จริงจังอะไรนัก เฮ้ย ไอ้กลาง มึงกัดกูทำไมเนี่ย หน้ามันเขี้ยว แต่แล้วความโรแมนติกก็เหือดหาย เมื่อคนกลางอ้าปากงับนิ้วชี้เขาอย่างแรง มึงอยากตายมากใช่ไหมฮะ โอ้ยเหี้ย <laughs> คนร้ายกาจนี้เขาหัวเราะร่วน ทางที่ริมโขงทุบหลังมันไปดังอัก ไม่รู้ว่าคนกลางมันเป็นโรคจิตหรือเปล่า ถึงชอบกัดชอบกินให้ริมโขงได้โมโหทุบมันเสียเหลือเกิน เธอน่ารัก เธอน่ารักจนใจไหวหวั่น เฮ้ยรำคาญ รำคาญที่แปลว่า เขินจนต้องอมยิ้มแก้มปริอะนะ เวลา2 ทุ่มรถยนต์คันสีเหลืองก็มาถึงจุดหมายแรก ที่พักในคืนนี้เขาเลือกนอนไม่ไกลจากรีสอร์ทที่จะจัดงานเท่าไหร่ เอาไว้พรุ่งนี้สายๆค่อยขับรถเข้าไปเช็คอินห้องที่เอวินมันจองไว้ให้อีกที กูกลัวว่าไปคืนนี้แล้วตอนเช้าจะโป๊แตก ออกมารับลมแล้วจ้าเอ๋กับไอ้เตี้ยมันเข้า เขายิ่งแสดงไม่ค่อยเก่งด้วยไง ไม่เหมือนพี่ย่ากับพี่จี เรื่องที่หลอกไอ้วิวให้ไปเล่น MV ในสมัยปีหนึ่งอะ คิดแล้วก็ยังขำอยู่เลย <laughs> ตอนนั้นเขาไม่ได้เห็นเหตุการณ์ แต่ตลกตอนไอ้วินเล่าอย่างหัวฟัดหัวเหวี่ยงนั่นน่ะแหละ ริมโขงไม่แน่ใจเหมือนกันว่า คนที่เรียนนิเทศจะเก่งการแสดงทุกคนหรือเปล่า แต่ดูเหมือนจะใช่ เพราะไอ้วินเองก็คงแสดงเนียนอยู่หรอก ไม่งั้นมันคงโดนเตี้ยวิวจับได้ไปนานแล้วล่ะ งานนี้เตรียมงานกันมาเป็น2-3 เดือน แต่ไอ้คนที่จะโดนเซอร์ไพรส์ก็คือไม่รู้เรื่องอะไรเลย มึง ครับ คนถูกเขาเรียกขานรับเสียงใส เด็กหนุ่มหน้าตาน่ารักเดินออกจากห้องเข้ามาประชิดตัว ริมโขงที่ยืนอยู่นอกระเบียงรับลม เลยหมุนตัวกลับเข้าไปหา ตาคมสบตากับคนกลาง ที่ยื่นมือมาโอบกอดกัน ถ้าเราต้องเลี้ยงเด็ก มึงก็อาจจะไม่ได้ใช้ชีวิตอิสระแบบนี้แล้วนะ เขาพูดในสิ่งที่คิดขึ้นได้ริมโขงเป็นคนที่ชอบเที่ยวมากทุกคนก็รู้ดี เขาเลยคิดกังวลแทนคนกลางที่ยังเป็นเพียงแค่เด็กหนุ่ม มึงเปลี่ยนใจยังทันนะคนกลาง เปลี่ยนใจไม่รับเด็กมาเลี้ยงเหรอครับ ริมโขงส่ายหน้าให้กับคำตอบของอีกคน แล้วใช้แขนทั้งสองข้างโอบไปรอบเอวสอบ ดวงตาคู่คมมีประกายจริงจัง เปลี่ยนใจไม่อยู่กับกู ไม่ครับ เรื่องนั้นกลางไม่มีวันเปลี่ยนแน่นอน อีกคนตอบกลับออกมาอย่างรวดเร็ว ดวงตาคู่หวานสั่นไหว คล้ายตกใจ กับคำที่เขาพูดบอกออกไป อย่าถามคำถามนี้กับกลางอีกนะ แล้วพูดย้ำกลับมาด้วยน้ำเสียงที่จริงจัง เฮียคือสิ่งเดียวในชีวิตนี้ ที่กลางจะไม่เปลี่ยนใจ ไม่เสียใจ และไม่รู้สึกว่าคิดผิดเลยที่ได้รัก แหวะ กูอ้วกได้ไหมวะ คนกลางยื่นหน้าเข้ามาใกล้กัน แผลท้องลูกของเราหรือไงกันหืม ใช้ปลายจมูกรั้นถูไถไปมา ตอนที่พูดแบบนั้น อีกคนทำให้ริมโขงรู้สึกถึงความเผาร้อนบนใบหน้า ขวยเขินให้กับสายตาออดอ้อนคู่นั้นจนใจเต้นรัว ไปครับ ไปต่อแขนต่อขาให้ลูกกัน เฮ้ยไอเด็กลามกปล่อยกู ไม่มีทาง ลูกต้องการพ่อนะครับเฮีย ริมโขงแสนจะละเหี่ยใจกับสามีเด็กของตัวเอง วันนี้เขาคิดว่าจะรอดแล้วเชียว เมื่อบ่ายเอาตัวรอดมาได้เพราะเขาอ้างเรื่องขับรถ แต่แล้วสุดท้ายเขาก็ต้องขาสั่นอยู่ดี แต่ถามหน่อยเถอะนะ ว่ามันสมควรแล้วเหรอ ที่เรียกกูว่าเฮีย แต่จับทำเมียเอาแบบเนี้ยอะฮะ หรือผมไม่เข้าใจคนกลางมันเลย ไม่เข้าใจเลยจริงๆ ไม่เลย ไม่เคยเข้าใจเลยสักนิดเดียว เลิกเรียกกูว่าเฮียสักทีเถอะไอเด็กเวร วันนี้ daddy กับมีพามาเปลี่ยนบรรยากาศกันนะครับลูกๆ เย้ยไอ้กลางนั่นมัน <sighs> ลูกแฝดกูไม่ใช่ลูกคนไหมล่ะไอเด็กเฮียสำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ Yeah.
ให้เสียงภาษาไทยโดย Chicken Voice Studio